สวัสดีครับพี่น้องกิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณทีวีครับกับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณทีวีนะครับเด้อ อ่า ผมสีโพสต์บน YouTube นะครับแต่ว่าก็แชร์ลิงก์ไป Facebook นะครับเพราะว่า Facebook บ่สามารถ สร้างรายได้ได้จากโฆษณานะครับ เพราะฉะนั้น หากต้องการสนับสนุนการหาข้อมูลนะครับคลิกที่ภาพนะครับที่ผมแชร์ลิงก์ไปบน Facebook นะครับเพื่อรับชมคลิปข้อมูลบน YouTube ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ที่อยู่ตรงหน้าครับผมคือแนวทางฮานอยด้านบนฮานอยเด้อด้านล่างเป็นลาวครับประจำวันที่สิบ มกราคมสองพันยี่สิบสี่ครับ เนาะ ตามภาพเลยครับกสีบวอย่างไรพอผมไล่สดไปเรียบร้อยแล้วมือเมื่อคืนเนาะ ไล่สดไปแล้ว ก็ เอา เอาที่เนื้อหา เน้นๆแล้วกันนะครับ ฮานอยนะครับเลขหาโตก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เลขเด่นนี่ผมให้เลขเก้ากับเลขสามเนาะ ส่วนเลขวิ่นอ่าเลขรูดวิ่งรูดนะครับให้เลขสามเนาะสาม สองตัวเน้นๆก็จะเป็นสามเก้า สามสอง เก้าสอง เก้าสามสอง ศูนย์สาม เก้าแล้วก็หนึ่งสามเก้าครับสำหรับสามตัวเน้นๆนะ เช่นเดียวกันครับ แนวทางเล่ากับเลขวิ่นหาโตคือกัน สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเลขเด่นแปดกับหาครับ วิ่งรูดแปดครับผมสองตัวเน้นๆสามตัวเน้นๆย่างละสามชุดคือกันครับแปด ห้า แปด เจ็ดกับห้า เจ็ดครับ เจ็ด แปด ห้าครับหก แปด ห้า สี่ แปด ห้า เนาะ กะเล่าแตกสามตัวสี่ตัวมาสองงวดติดต่อกันแล้วนะครับเนาะ กะหลายๆท่านก็ให้ความสนใจนะครับเลขมีเขามีรุดด้วยครับเด้อนะจริงๆก็อยากให้เขาทุกงวดนั่นแหละ แต่ว่ากะ เผื่อใจ <laughs> เออเมื่อวานเนี่ยห้าน้อยกับเลขสองกันเดินดีทั้งหาน้อยเลยนะ สอง อ่าผาดแค่กาชาดเนาะที่มาหลักลอยเนาะสำหรับสายหลุดเนาะแต่สายวิ่งก็พอได้อยู่นะครับสอง สอง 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 สองนะครับ มือนี้ตามนี้ครับ วิธีการนำไปใส่งานคือเก่าแหละครับถ้าเสื่อมมันในแนวทางก็เอาเฉพาะตัวเน้นๆครับกลับพร้อมบนล่างพร้อมนะสำหรับสองตัวนะครับทั้งน้อยทั้งลาวเด้อ ส่วนสามตัวสามชุดนี่ก็ เอา อย่างหน่อยๆก็ต้องตรงตัวอะเนาะ ถ้าเป็นไปได้หกกลับไปเลยครับหกกลับไปเลยนะครับ ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับทั้งน้อยทั้งลาวแหละเลขเด่นนี่ครับ เอาไปวิ่นกับเลขวิ่นหาตัวด้านบนครับ นะ มันก็จะได้สิบชุดเนาะ เลขเบิ้ลบ่ต้องกลับนะครับ แล้วก็ เด่นน้ำกันนี่บ่ต้องกลับนะสิบชุดถ้ากลับแล้วสิเป็นสิบหกชุดบนล่างสามสิบสองชุดครับ หรือถ้าเสื้อมันในเลขตัวเดียวนี่ครับ เอาไปวิ่งหรือเอาไปรูดก็ได้ครับผม ถ้าเป็นสองตัวถ้าเป็นเลขชุดสองตัวแนะนำให้รูดเนาะ รูดทั้งบนทั้งล่าง สิบเก้าประตูก็เป็นสามสิบแปดชุดนะครับ อยู่ในกรอบที่สามารถเฮ็ดกำไรได้อยู่ หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับพี่ครับ เลขห้าตัวนี่ ทั้งลาวทั้งน้อยครับวิ่นเป็นเลขชุดสองตัวได้ยี่สิบห้าชุดครับ วิ่นกันกลับไปกลับมานี่แหละบ่ต้องกลับแล้วเนาะมันวิ่นกันแค่ห้าตัว ยี่สิบห้าชุดบนล่างเป็นห้าสิบชุดครับ และก็วิ่นเป็นเลขชุดสามตัวแบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หามได้สิบชุดครับ ทั้งน้อยทั้งลาวนี่ผมแบ่งปันไปแล้วสามชุดนะครับ ให้พี่น้องเอาไปแบ่งไปวิ่นเพิ่มเติมอีกเจ็ดชุดที่เหลือนะครับร่วมกับที่ผมแบ่งปันไปเป็นสิบชุดเนาะ สิบชุดตรงโต๊ดก็เป็นยี่สิบชุดนะครับถ้าหกกลับก็เป็นเท่าไหร่ หกสิบชุดครับหกสิบตัว แต่มันแตกสามตัวมาในนี่นะ ในกรณีบ่เบิ่นบ่ตองมาหามเนาะ เล่าติดต่อกันสองงวดแล้วเด้ นะครับ ก่อนหน้านั้นนี่ก่อน วันที่แปดนี่วันจันทร์ที่ผ่านมาเจ็ดสี่ ห้า วันที่ห้าเนี่ยหกเจ็ดห้าเนาะ โอเคครับ มันมันสุขุสุขคนครับกิตติคนคำนวณกิตติเลขรูด นะครับผม เจอกันในคลิปถัดไปครับ สำหรับคลิปนี้มันมันครับผมสวัสดีครับ